อ่ะสวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยมาตามในทางพอลลี่นะนะครับ เป็นไงเนาะพอลลี่ช่วงนี้
มื้อนี้วันที่เท่าใดแล้ว
แนวทางเฮา วันนี้วันที่สิบไปเถอะ
วันที่สิบ
อืม
แม่นจั่งใดความมั่นใจอยู่อั่นไอ้เสียงกระซิบอยู่
อืมยังมักเสียงกระซิบบ่ครับ
แม่นแม่นยังมั่นใจว่าทางล่างสิมีศูนย์
อืม
มั่นใจว่าทางล่างสิมีศูนย์
ช่วงนี้หลายผู้หลายคนก็ว่าเลขมาหกอีกคือเก่าแต่พอลี่นี่มักศูนย์
มักศูนย์
อืม เสียงกระซิบเนาะ มีก็ฝันอื่นนี่บ่ล่ะพอลี่
มีอยู่จักสิตีว่าจั่งใดก็อยากให้หมอรวยเปิดเบิ่งอยู่
หรือที่ อืม
ฝันว่าอั่นแม่บ้านไปดำนาว่ะ
อืม
แต่ว่าบ่เคยเฮ็ดนากัน เพิ่นก็มีนาอยู่ว่าแต่นานั่นแม่นมีแต่พี่นี้พี่น้องๆเพิ่นพากันแบ่งกัน
เออ
ก็ฝันว่าแม่บ้านไปดำนาว่าป๊าดดำนาปวดขาแรงปานนี้มาบีบขาให้เด้อเพิ่นว่าเว้าแล้วเพิ่นก็ย่างขึ้นมาจากขี้ตมถือกามานำต้นหนึ่ง
เออ
หมอรวยสิตีว่าหยัง
ถือกล้ามานี่นวดบ่ล่ะพ่อ
ฮะ
ได้นวดให้บ่ล่ะ
บ่บ่
โอ้ก็เห็นกล้ากันเต็ม
ถือกามาเว้าซื่อ
อืม
ถือกาย่างมาป๊าดดำนามาเมื่อยคักเมื่อยแหน่แท้
อืมอืม
จั่งใดก็ต้องได้นวดขาให้ล่ะคันปวดขาปานนี้มันเด่นว่า
เข้าถือกล้าเนาะ
ถือกามานำต้นหนึ่งก็เลยคิดว่าคันมันมีหกสิแม่นสิแม่นหกอยู่เทิงพี้ล่ะ
อืม
สิแม่นหกหกก็สิแม่นหกหนึ่งสี่เพราะว่ากาถือกามานำต้นหนึ่ง
อืม
ที่คิดเดะนี่
อืม
คิดว่าหกหนึ่งสี่ว่ะ
หกหนึ่งสี่ ที่พอลิตี
แม่นครับแม่นเพราะว่าเขาถือกามาต้นหนึ่ง
เออ
มามาคุยกับผู้เฒ่าคิดว่ามันสิบ่แม่นเก้าเดียวสิเป็นหก
อืมมัก
หกสิมาแรงกว่านะ
หกมักก่อนเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ก็บ่แน่ฮะไปฟังลาวอื่นก็ได้เนาะก็บ่แน่คือกันนะครับ
แม่บ้านถือกา
ไอ้ตุ้ยเท่าไหร่พ่อ
ย่าง ย่างขึ้นมา
เสียงกระซิบพอลีตัวใดก็
เจ็ดศูนย์หกครับ
เจ็ดศูนย์หก
ยังมั่นใจในตัวนั้นอยู่
อืมคิดว่ามีศูนย์แน่เนาะพ่อ
คิดว่ามีศูนย์ข้างล่างครับ
อืมแต่ได้ไอ้ฝันนี่ล่าสุดนี่ฝันแม่ตุ้ยเนาะ
ใช่ครับ
ฝันว่าแม่ตุ้ยถือกล้าเนาะ
แม่นแม่น
ล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดแม่นเพิ่นย่างขึ้นมาจากขี้ตมป๊าดเฮ็ดนาแหมมาเมื่อยคักแท้นี่
เออ
เมื่อยปานนี้ได้นวดขาให้กันเด้อนี่มันบ่ไหวอันนี้ว่า
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมือมือข้างซ้ายเพิ่นถือกามานำต้นหนึ่ง
อืม บอกก็เลยว่าเสียงกระซิบนี่ยังมักเป็นเจ็ดศูนย์หก
แม่น
แต่ว่าศูนย์หกนี่พ่อรีมักล่างบ่
มักล่างครับ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
คิดว่ามันมักทั้งสองอะ
อืมว่าไงมัก
มักทั้งสองถ้าเป็นไปได้ก็ย้านมันศูนย์เจ็ดหลายกว่าศูนย์หก
อืมว่าไงพอดีก็มักหลักศูนย์
แม่น
เลือกติดศูนย์หกศูนย์เจ็ดไปเลย
ครับครับ
แต่ว่าสิเน้นบนหรือเน้นล่างบ่
เลขกระซิบคิดว่าสิเป็นลางครับ
อืมคิดว่าสิเน้นล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมลองเด้อพี่น้องนะครับเป็นเรื่องกระเสียงกระซิบพอลี่จังได๋ก็ยังมักเสียงกระซิบคือเก่าเพราะว่าดังถึงสองเที่ยนะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
อืมแต่ว่าฝันล่าสุดนี่ฝันว่าแม่ตุ้ยไปดำนา
ไปดำนา
อืม
คุณตุ๋ยอายุหลายปานใดคุณตุ๋ย
อืมแม่ตุ้ยก็น่าสนอยู่เด้ออยู่แล้ว
ตุ๋ยตัวอายุหลายปานใดแล้ว
อืม
ว่ามันพ่อป๋าแล้วตินี่
<laughs> เออ
ไม่นี่น่ะอายุมันเป็นตาป๋าแท้นี่
เออ
ว่าสิซื้อเลขมันมันหลายเจ้าโพดเฮ็ดเอาเองมันก็ซื้อได้บ่
เออแม่ตุ้ยห้าสิบแปดปี
เขาบ่ซื้อให้ดอกเขาว่ามันหลายตัวเขาอยู่ได้ทั้งเจ้าแม่ยายเสือ
เออ
มันว่ามั่วให้
อืม
สั่งมันซะ
ครับเอานะครับพอลี่ก็ว่ามีความฝันนะครับล่าสุดนี่คือฝันเกี่ยวกับเป็นตุ้ยไปดำหน้านะครับถือกามาต้นหนึ่งพอลี่ก็เลยตีหกหนึ่งสี่
ครับ
อืมไว้เห็นผู้เฒ่านำเดี๋ยวว่าแต่ไม่คิดว่าเป็นเก้าคิดว่าเป็นหก
ว่าเจ้าของเป็นผู้เฒ่าอยู่แต่ว่าบ่ทันได้เฒ่านี่นะมันสิเป็นหก
ก็แล้วหกอ๋อ
อาเอาเป็นหกไว้ก่อนไป
ครับแต่ว่าเสียงกระซิบนี่ยังมักเหมือนเดิม
ครับ
คือเจ็ดศูนย์หกนะครับพอลี่ก็ว่าก็สิตัดศูนย์เจ็ดศูนย์หกนะพอเนาะแต่ว่าตัวมักมักเป็นล่างนะครับอายุแม่ตุ้ยนี่ห้าสิบแปดปีเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเพื่อพี่น้องถามนะครับบ้านเลขที่เขาเรียกกันหนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่ครับ
นะอืมนะครับเว้าสู่ฟังสุดนะครับพี่น้องถามมาบ้านเลขที่ครับแต่ว่าที่พอลี่มักกะลีเนี่ยก็คือยังเป็นศูนย์หกศูนย์เจ็ดที่เราอยู่
มักเสียงกระซิบหลายกว่า
อืม
แต่คิดว่ารัฐบาลไทยคิดว่าสิเป็นลาง
อืมไม่ซื้อก็แต่ว่าอยู่เป็นลางเนาะ
ครับ
ก็ลองมาเด้อนะครับสำหรับในทางพอลี่มาถามตรงใดก็ยังมั่นใจเสียงกระซิบคือเก่านะครับว่าว่าเปลี่ยนแปลงอืม
มาเปลี่ยนแปลงแต่ฝันเห็นแม่บ้านให้นวดให้นี่นะ
อืมทางบริโนวด
แฮ่งบ่ได้นวดเพิ่นย่างขึ้นมาจากขี้ตมเพิ่นถือกามานำต้นหนึ่งป๊าดเฮ็ดนาหยังมาเมื่อยคักแน่แท้เทิงปวดขาปวดขาปานนี้ได้ได้นวดขาให้เด้อเพิ่นว่า
เออ ครับ อืม
เพิ่นย่างขึ้นมาบอกแต่ว่าเพิ่นบ่เคยให้นวดจักเที่ย
อืม
บ่มักนวดผู้นี้
ครับ
หมอรวยไปได้ทางใดมาส่งมาทางเดียวกันจักหน่อยบ่
<laughs> เฮ้ยจะได้ฝันเป็นตูเป็นตายว่ะ ที่แต่ฝันแต่ตรงวันพุ่นล่ะ
ทันได้ฝันอยู่
เออที่แต่ฝันตรงวัน
มาบัดนี้มาฝันดีแท้
อืม ฝันเป็นลืมๆไปว่าจำบ่ได้
อืม
<laughs> จำฝันลืมเลยบ่ค่อยแม่นอ่ะ ต้องฝันจำแม่นๆแต่มีแต่ตองวดแน่ ครับ ฝันเห็นแม่ว่ะเห็นพี่เคยว่ะ ก็สิมีอยู่ประมาณสามสองสามฝันอยู่ คิดว่าจำได้แม่นๆนะว่าติ
อืม
อืม เด็กใกล้เคียงกันบ่ว่าติ ไปซั่นเลยครับ
เสียดายแต่ว่าเลขหมอรวยนี่
เออ
พอเลขออกก็ได้ช่วงมีหมอรวยถือเดี๋ยวนี้
เออ
ซึ่งเจ้าของ
เอาเรื่องรถโยงว่าไปเอาน้ำหลวงพ่อเพิ่นบ่ได้เอาเลขของ
อืม
เออมาซื้อเลขพอลี่มาน่ะ
อืม
มือเลขรถน่ะนะมาซื้อเลขพอลี่ อันนี้ก็อัน ที่พอลี่ มื้อนั้นน่ะก็เลยไปซื้อเลข
บอกว่าเออบอกว่าเรื่องอันเด็กน้อยแบกอุ้มใส่บ่าแล้วมันเว้าใส่หู
เออไปซื้อเลขตัวนั้นละเพิ่น
ก็เลยถามลูกว่า
ก็เลยถิ่มเลขรถของ
ก็เลยถามลูกว่าหมูหมูอัน ความบ่ได้อุ้มเด็กน้อยมันมีตัวใด
อืม
หมูนี่ว่ามันมีเจ็ด มีสิบเจ็ดเด้พ่อ
อืม
พ่อเว้าเท่านั้นล่ะฮอดนั่นมาออกสิบเจ็ดกันนี่หมอรวยก็ต้องถือ <laughs> คิดว่า
หมอรวยวันพอลี่ก็เลยมาถึก
โอ
ว่าโอ้ยเลขฝันทำไดคือเขาสูงมาแท้
้
ทางว่าเอาให้เขาตามเพิ่นตามพวกนี้
อืม เขานำกันอยู่แต่ว่าเอาบ่เป็นเนาะ
อืม เนาะ มันก็ฝันได้สิบเจ็ดก็บอกว่าพอลี่ว่ารถหมุน ผ้ากลางไหม
อืม
ที่ว่าผมหมุนผ้าถนนไปมันมีรถเกตรถยังขวางทางไว้สินะพ้องแล่นเข้ากลางผ้าเลยสินะ
เออ
ผ้ากับหมุนเข้าไปแคบไปหนาไปหนานะ ขี่รถหมุนเข้าไปเลย คันนี้รถหาหนึ่งเจ็ดหนึ่งพี่น้องมันกอกเหล้านะครับแต่ก็ไม่ได้อาจสิเลยไงน้ำอยู่ คือว่าความฝันนี่ท่านได้บอกฟัง เอฟ ซี มั้ง ท่านได้บอกสู่ เอฟ ซี ฟังมั้งคลิปเนี่ย ก็ลองเบิ่งหาพี่น้องบางน้ำนะครับ ก็บอกกันไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสิ อาจสิลงให้เลขความฝันมารวย
แต่มาแต่มาคิดเบิ่งก็แปลกอยู่เดะ
อืม
บ่เคยเฮ็ดนาก็ไปฝันแปลกเรื่องเกี่ยวกับเฮ็ดนาโอ
อืม้ ลำไผ่ดำหน้าเนาะ
อืม
แต่พอรีกตี นะครับพอรีกตีให้เขาฟัน ที่เกี่ยวกับแม่บ้านนะครับเพิ่นแม่บ้านเพิ่นเนี่ย ไปดำหน้าเพิ่นตีหก หนึ่งสี่นะครับค่าตัวหนึ่งเพิ่นว่าจังซี่นะครับ เสียงกระซิบพอลี่นี่ก็คือเจ็ดศูนย์หกยังมักคือเก่าอยู่นะครับ
ครับ
เพิ่นว่าตัดเจ็ดศูนย์หกศูนย์ นะครับเจ็ดหกว่าบ่ว่า
บ่บ่บ่
ว่าว่าเจ็ดหกเด้
แม่น
เอานะครับเพิ่นว่า
เลขกลางมันต้องมีศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์หกนะครับแต่ว่าเจ็ดหกคนเว้านะครับเลขล่างเพิ่นว่ามันจะล่างไม่อายุแม่ตุ้ยนี่ห้าสิบแปดปีเด้อนะครับพี่น้อง
คิดว่า
เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ มักตัวใดก็ลองจัดลงนะครับตามนี้เด้อนะครับหรือจะลองไปเที่ยวพินบ้านก็ได้นะครับวันจันทร์เนี่ยนะครับ เอาโชคๆมันๆแนวทางของพอลี่ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะใกล้มือมือเลขออกต้องสรุปวันที่หนึ่งนะพอเนาะ อันนี้ก็เบิ่งไปเด้อพี่น้องนะครับ พอลี่กับท่านไหนฟันธงดอกเพิ่นว่า โค้งสุดท้ายมื้อเลขออกตั้งชี ค่อยเว้าเนาะพ่อเนาะว่าจะถึงตัวใดเนาะ
ครับครับ
อันนี้ก็ยังเป็นความฝันบางที่ก็ไปบอกเพื่อนบ้านอยู่จังซี่แหม
มันเป็น แม่นอันใดอันมันออกเพื่อนบ้านแหน่อันใดมันบ่ทันได้ออกแหน่ค่อยเอามาตัดสินทีหลังนะ
อืมครับ เพราะว่า เอฟ ซี หลายคนก็อายุเรียกพอลี่มาออกเพื่อนบ้านนะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นจังซั่นนะครับเนาะเอาลองชมไปครับ อาจจะตามเพื่อนบ้านก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวสรุปกันนิดนึงนะครับ อ่า สวัสดีครับ